นี่ก็ เครื่องที่จะมาเราผัดราดหน้านะคือส่วนผสมมาว่าอย่างนั้นเถอะ เริ่มแรกแต่ข้อสำคัญว่าเราจะกินกี่คนแต่ถ้าเราผัดไว้ขายมันก็ต้องเยอะอันนี้เราผัดกินที่บ้านเองทั้งหมดก็6 คน 7 คนอย่างเงี้ยก็กินสัก2 มื้อ 3 มื้อ นะเราก็ใส่รากผักชีลงไปก่อนผักชีลงไปตำคือรากผักชีกับหัวกระเทียม ลงไปตำพร้อมกันตำให้ละเอียด คือโขกอะบางคนเรียกโขกนี่รากผักชี รากผักชีสัก12 ต้นหรือ10 หัวอะไรอย่างเงี้ยประมาณนะกระเทียมก็สัก15 หัว นะกับรากผักชีมาตำพร้อมกัน นี่กำลังตำอยู่กำลังโขกอยู่ว่าอย่างนั้นเถอะ โขกแล้วก็เดี๋ยวเราก็ใส่ลงไปในหม้อนี้เพื่อเจียวให้มันหอม เจียวในหม้อ แต่จริงๆแล้ว ที่ บางคนก็ชมว่าอร่อย แหมบางทีก็พูดยากเหมือนกันผมหรือว่าไม่ได้อร่อยแล้วธรรมดาแต่ถ้าหิวแล้วก็มันก็อร่อย นะเหมือนอย่างที่เขียนไว้ตรงเนี้ย ช่วยถ่ายหน่อยถ่ายที่เขียนไว้ นี่ที่เขียนภาษาจีนนี่แหละ ก็คือธรรมดาธรรมดา ก็ภาษาจีนก็เขียนว่า นะ เฮียวแชก็คือ ใบไม้ก็สีเขียวเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะแขกที่รับเชิญก็มาถึงแล้ว แม้แต่เหล้าก็ไม่มีเนื้อก็ไม่มีแต่ก็ยังชมว่าอร่อยคำว่าที่ชมว่าอร่อย ภาษาจีนเรียกว่านังเชงห่อเจียจุ๋ยเตียงคือ อร่อยที่น้ำใจแล้วก็บางทีอร่อยที่หิว อย่างอากูผมเนี่ยขับรถมาจากสุโขทัยระยะทางก็400 กว่ากิโล มากินเสร็จ กลับบ้าน เป็นสิ่งที่ไม่น่าเชื่อเขาก็ชมว่าอร่อยแต่จริงๆแล้วผมก็บอกไม่ใช่หรอกมันเป็นอยู่ที่น้ำใจกินน้ำใจ อย่างที่เมื่อกี้บอกอะภาษาจีนบอกว่านางเชงห่อเจียจุ๋ยเตี้ยมเนี่ย ก็คือแบบเนี้ย จริงๆแล้วอาจจะขับรถมาหิว หรือยังไงก็ไม่รู้ เลยชมว่าอร่อยแต่จริงๆผมว่ามันก็ธรรมดาธรรมดา นี่กำลังจะใส่ลงไปผัด เดี๋ยวก็ นี่กระเทียม กับรากผักชี เราก็ลงไป ผัดก่อนผัดกับน้ำมัน เพื่อให้มันหอม เสร็จแล้วค่อยๆใส่เต้าเจี้ยว นี่เราก็ติดตั้ง นี่ใส่น้ำมันลงไปพอประมาณให้มันท่วม นี่ลงไปเจียวก็เหมือนกับเจียวกระเทียมอะแต่ว่าเราใส่รากผักชีลงไปด้วย นี่ก็เริ่มมีกลิ่นหอมขึ้นมาเล็กน้อยละ เสียดายว่าโทรทัศน์นี่มันไม่มีกลิ่นถ้ามีกลิ่นก็ดีว่าออกมามีกลิ่นหอม นี่ก็เริ่มหอมละได้กลิ่นหอมละ แล้ว สักเดี๋ยวหนึ่งให้มันเกรียม ผัดให้มันเกรียมเราก็ใส่เต้าเจี้ยว เต้าเจี้ยวที่ตำแล้วนะเต้าเจี้ยวบางคนเรียกเต้าเจี้ยวละเอียดอะ เต้าเจี้ยวป่นคือไม่ได้เต้าเจี้ยวเป็นเม็ดเม็ด เต้าเจี้ยวนี่ต้องอย่าเอาแบบที่มันบางอย่างมันจะเปรี้ยวๆอย่างที่มันไม่เปรี้ยวอ่ะ คือที่มันแบบดีอ่ะมันก็จะไม่เปรี้ยว นี่ก็คนถ้าไม่คนมันจะไหม้ จริงๆแล้วตำรานี้ แม่บ้านเขาได้มาไม่ใช่ผมเองหรอกเมื่อสมัยตอนเป็นสาวๆตอนเป็นวัยรุ่นที่อยู่นครปฐมไปช่วยเรียนหนังสือกลางคืน ตอนก็นครปฐมมีงานก็ไปขาย ไอ้เกี่ยวกับไอ้พวก เนี่ยก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ยก๋วยเตี๋ยวราดหน้าเขาก็มีทำให้ดูว่าอ๋อต้องทำอย่างนี้มันถึงจะ หอมบางคนเขาก็ไม่ได้ใช้อย่างนี้มันก็จะไม่หอมนะนี่ก็หอมเสร็จแล้วเราก็เอาเต้าเจี้ยวป่น ใส่ลงไป นี่ซื้อมาตั้งกิโลแต่ไม่ได้ใส่ทั้งหมดนะใส่เป็นนิดหน่อยพอสมควร นี่ก็เริ่มหอมแล้ว ไม่ออกเลย นี่ใส่เต้าเจี้ยวลงไป พอประมาณ นี่พอแล้ว เต้าเจี้ยวก็พอแล้ว ทีนี้คนให้มันเข้ากัน แล้วก็ปิดไฟ จริงๆเป็นสูตรของนายกไม่ใช่สูตรของผม นะ นายก มาจากนครปฐม มาอยู่ที่กรุงเทพนี่ก็40 กว่าปีแล้วจะ50 ปีแล้วเกือบจะเรียกว่านี่มากกว่าอยู่นครปฐมอีก อยู่นครปฐมแค่20 กว่าปี มาอยู่กรุงเทพก็ ประมาณ50 กว่าปีแล้วนะ นี่ก็เริ่มหอมแล้ว พอเริ่มหอมเสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำพริกเผาลงไปหน่อย นี่เดี๋ยวใส่น้ำพริกเผา นี่ก็ใส่น้ำพริกเผา นี่น้ำพริกเผา นี่แหละน้ำพริกเผาแม่ประนอม แค่นี้ก็พอแล้ว แล้วเราก็คนให้ทั่วเพราะว่าน้ำพริกเผาอ่ะมันเจียวมาแล้วอ่ะว่างั้นเถอะทีนี้เพียงแต่ให้มันเข้ากัน มาเจียวอีกทีหนึ่งเพื่อให้มันเข้ากัน ทีนี้ไฟต้องอ่อนแล้วไฟอย่าแรงแรงเดี๋ยวมันไหม้ ให้มันละลายเข้ากัน นี่ก็เสร็จแล้วนะอย่างนี้ก็ถือว่าเสร็จแล้ว ขั้นตอน คือเราผัดเอาไว้สมมติว่าเราจะทำกินเราค่อยเอาตัก หมายถึงว่าประเดี๋ยวเราจะตักใส่ถ้วยใส่ชามอะไรใส่ชามเอาไว้เวลาเราจะผัด เวลาเราจะทำต้มใหม่ที่น้ำซุปอ่ะ ก็ค่อยเอานี่ใส่ลงไปแล้วก็ค่อยใส่ผัก ผักเราเดี๋ยวว่าผักเราจะใส่ต่างหากอ่ะไม่ได้ใส่ในเนี้ยถ้าใส่ในนี้มันจะเหลือง มันจะเหลืองผักเราไปลวกต่างหากแล้วเสร็จแล้วเราจะกินอะไรก็ใส่แบบนั้นใส่ข้าวโพดใส่ ข้าวโพดเล็กข้าวโพดฝักอะไรอย่างเงี้ย หรือหัวกะหล่ำปี นี่ก็เรียบร้อย ขั้นตอนนี้ก็เสร็จแล้ว ก็มีแค่นี้ แต่หมูนั่นเราไปหมักแล้ว เดี๋ยวไปถ่ายที่หมูหมัก ไก่เราก็ไปหมักไว้ก่อนมันจะได้อร่อย มันจะได้หวานเข้าเนื้อมันจะได้อร่อยเข้าเนื้อ เนี่ยเอาละนี่ก็แค่นี้นี่ก็เสร็จแล้ว หมูนี่เนื้อหมู เนื้อหมูเราสันนอก นะมันจะได้ไม่เหนียวสันนอกแล้วก็เอาเอ็นมันออก นะแล้วนี่ก็ใส่แป้งนิดหน่อย ใส่แป้งแล้วก็ใส่น้ำ ลงไปให้มันหมักเพื่อมันจะได้นุ่มถ้าไม่ใส่แป้งมันก็จะเหนียวใส่แป้ง มันก็จะไม่เหนียว แต่ถ้าเป็นเนื้อไก่ ก็ไม่ต้องใส่แป้งเพราะเนื้อไก่มันจะนุ่มอยู่แล้วนี่มีเนื้อไก่ด้วย เนี่ยเนื้อไก่ เนื้อไก่เราก็ ใส่ เขาเรียกอะไรตาภูเขา เนื้อไก่เพราะว่ามันจะนิ่มอยู่แล้วใส่ตาภูเขาใส่ ซอส หอยนางรม สามแม่ครัว ว่างั้นนะใส่ซอสสามแม่ครัวเพื่อให้มันเค็มนิดหน่อย แล้วก็ใส่พริกไทยลงมาหน่อย ให้มันหมักเอาไว้ คือถ้าหมูก็เราใส่เค็มไม่ได้ใส่เค็มมันก็จะแข็ง หมู ทางที่ดีนะเราก็ใส่น้ำมัน ใส่น้ำมันลงไปในหมูด้วยแต่ว่าไก่ไม่ต้อง หมูมันจะได้นุ่ม หมักแล้วจะได้นุ่ม นี่ก็เสร็จขั้นตอนก็มีแค่นี้ เรียกว่า เดี๋ยวก็ค่อย ค่อยผัดก๋วยเตี๋ยวผัดอะไร ปกติผัดก๋วยเตี๋ยวราดหน้าเขาก็จะใส่ไอ้นั่น ซีอิ๊วดำเพื่อให้มันสวยแต่ของเราไม่ได้ใส่ซีอิ๊วดำใส่น้ำมัน ลงไปในกระทะเล็กน้อยก่อน ให้กระทะมันร้อน นี่แหละทำให้ มันหอมได้ ทำให้ไอ้ ก๋วยเตี๋ยวหอม นี่เราก็เอาก๋วยเตี๋ยวใส่ แต่อย่าใส่เยอะ นะอย่าไปใส่เยอะ ถ้าใส่เยอะ มันจะเหนียวจะติดกันเป็นก้อน ใส่ทีละน้อยๆแล้วก็ใช้ไฟแรง มันก็จะหอมนะมันก็จะเกรียม เกรียมมันก็จะหอม ปกติเขาจะไม่ได้ผัดอย่างนี้ เขาอยากใส่ซีอิ๊วดำลงไปเลยแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวก็จะดำๆ ขึ้นมาก็ใส่จานแล้วก็ราดด้วยไอ้ที่มันมีผักก็คือใส่ผักคะน้า ปกติเขาใส่ผักคะน้าแต่ของเราไม่ได้ใส่ผักคะน้าเพราะว่าคะน้าเนี่ย มันจะแข็งกระด้าง แต่ถ้าใจถึง ต้องซื้อคะน้าฮ่องกง มันจะนุ่มแต่ว่ามันจะแพง ร้านเขาไม่กล้าผัดขายแม้แต่เยาวราชก็ยังไม่กล้า คือมันแพงมาก นะนี่ก็ถือว่าเสร็จแล้ว ถ้าวิธีการผัดนะก็ถือว่าอย่างเนี้ยมันก็จะหอมแล้ว เนี่ยหอมแล้วล่ะ แต่เราไม่ได้ใส่ซีอิ๊วดำ ก็ใส่น้ำมันลงไปอีกเล็กน้อย ก็จุดสำคัญแหละ ให้
คือต้องมีควัน
ต้องมีควันขึ้น มันก็จะหอม เนี่ยวิธีการที่ว่าหอมก็อยู่ตรงเนี้ย แต่เราไม่ได้ทำเป็นอาชีพ คือว่า จำเขามาแล้วก็มาทำให้ดูเพื่อคนอื่นก็จะได้ไปทำได้ ทำแล้วมันก็จะมีกลิ่นหอมก๋วยเตี๋ยวบางคนทำไมมันมีกลิ่นหอมก็นี่แหละ กลิ่นหอมก็อยู่ตรงนี้เองอยู่ที่กระทะ หรือว่ากระทะเหล็กว่างั้นเถอะ มันก็จะหอมแต่ถ้ากระทะ โลบิเนียมไม่ได้ มันจะละลาย ถ้าเป็นเหล็กมันก็จะไม่ละลาย เราเสร็จแล้วกระทะมันร้อนก็เดี๋ยวเราก็ผ่อนร้อนอย่าให้มันร้อนจนเกินไปเดี๋ยวกระทะแตก แล้วก็ใส่น้ำลงไปก็จะลวกผัก เอาผักไปลวก ลวกแล้วใส่จาน คือเปรียบเทียบเราจะต้องการกินใส่กินผักอะไรแล้วก็ใส่แบบนั้น ก็มีแครอท มีข้าวโพด มีกะหล่ำปีแล้วก็ข้าวโพดฝัก คือข้าวโพดที่เป็นเม็ดๆอ่ะเราก็ไปเข้าไมโครเวฟไว้ก่อน เข้าไมโครเวฟให้มันสุกเสร็จแล้วใครจะกินก็ค่อยตักใส่ นี่ก็ถือว่าเสร็จแล้ว อันนี้ก็พอแล้วเขียวๆแค่นี้พอแล้ว ทีนี้เราก็ ผ่อนไฟลงมาหน่อยนึง นี่ก็เสร็จแล้ว มันก็จะหอมอันนี้แน่นอน เนี่ยความหอมก็อยู่ที่ความร้อนเนี่ย แต่ถ้าเราไม่ร้อนมันก็จะไม่หอม กระทะร้อน ร้อนจัดๆมันก็จะหอม นี่ก็โต แล้วก็เอาน้ำใส่ นี่ก็ เป็นน้ำลวกผัก ลวกผักเราต้องใส่น้ำมันนิดหน่อย ผักมันจะได้นุ่ม เริ่มแรกเราก็ลวกผักกะหล่ำปีก่อน ผักนี่เราไม่ต้องไปใส่ให้มันเค็ม อย่างนี้ลวกด้วยน้ำอย่างนี้ธรรมดาอย่างนี้ แล้วก็ใส่น้ำมันหน่อย นี่ก็เสร็จแล้ว แล้วก็เอาข้าวโพดใส่ลงไปลวกอีก แต่ว่าใครต้องการกินแบบไหนก็ใส่อย่างนั้น แล้วแต่เรา แล้วบางทีเราก็ใส่เห็ดฟางก็ได้ เห็ดฟางก็เหมือนกันทำมาลวก นี่เสร็จแล้ว ก็แครอท มาลวกอีก แล้วก็เสร็จ ตอนนี้ก็3อย่างรวมทั้งข้าวโพดเม็ดก็เป็น4อย่าง แล้วบางทีเราก็ ใส่เห็ดแต่วันนี้ไม่ได้ซื้อเห็ดมา เห็ดฟางอ่ะ นี่ก็เสร็จเรียบร้อย เห็ด เรียบร้อยแล้วเรื่องผัดก๋วยเตี๋ยวก็เรียบร้อยทีนี้ก็ผัดแต่น้ำซุป ที่เมื่อกี้ที่ผัด นะเราก็ ไปดูน้ำซุป ใส่แป้งใส่หมู ใส่ไก่เราต้องการใส่อะไรก็ได้ใส่หมูหรือใส่ไก่หรือใส่กุ้งอะไรได้ แต่ใส่ปลาไม่ดีมันจะเหม็นคาวบางคนก็มี นี่ก็น้ำซุปที่เรามากี้นั่นไงเราก็ใส่น้ำลงไปเอาไอ้ที่เราผัดแล้ว ผัดแล้วเราตักขึ้นมา นี่ที่เราเมื่อกี้ผัดแล้วเรามากินในกระทะมันยังมีหลงเหลืออยู่บ้างเราเลยไม่ต้องใส่เยอะ นี่ใส่น้ำตาลสัก2 ช้อน เรากินก็ประมาณก็ คืนนี้ก็ไม่ถึง6 คน เพราะว่า เจี๊ยบ มันไม่กินกลางคืนไม่กิน นี่ก็ถือว่าเสร็จแล้วใส่ลงไป2 ช้อนแล้วทีนี้ก็ใส่แป้ง แป้งเราก็มาคนคนคนก่อน คนให้มันละลาย เมื่อกี้แป้งก็สักขีดหนึ่งเห็นจะได้นะ
แป้งอะไร
แป้ง
มันสำปะหลัง
เนี่ยมีเขียนไว้แป้งมันสำปะหลัง ใช่ไหม ใช่ป่ะ หรือผิด
หมี่แป้ง
แป้งข้าวเหนียวไม่ใช่สิใส่ผิดใส่ผิดใส่ผิดต้องแป้งมันสำปะหลัง
ข้าวเหนียว เกือบแล้ว
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว อันนั้นผิดต้อง
โอเคทิ้งไปก่อน
เททิ้งไปก่อน
ทิ้งไปทิ้งไป เกือบไม่เหนียวแล้ว
เก็บไม่เหนียว
คล้ายๆกันนี่
คล้ายๆกัน
ต้องเป็นแป้งมันสำปะหลัง
ต้องแป้งมันสำปะหลังอย่างเดียว แป้งมันสำปะหลัง แป้งอย่างอื่นไม่ได้ พอ แป้ง นี่แหละ แล้วก็เอาน้ำใส่ ปลาที่บอกไว้ก็คืออายุเยอะแล้วอ่ะมาช้ามันก็สูตรมันก็ตามไปด้วย เพราะฉะนั้นเราก็บอกให้คนอื่นรู้ว่าอ๋อทำอย่างนี้บางคนแม้แต่ร้านค้ามันทำแล้วก็ยังไม่อร่อย ไม่หอม คือต้องการให้หอมเนี่ยสำคัญ ถ้าใครไม่รู้จริงๆโทรศัพท์มาถามเลยมาคุยได้นี่เราก็โคน คนไปด้วย ฮะมันก็จะเหนียว
เหนียวเลย
เหนียวตามที่เราต้องการ เสร็จแล้วเราก็ค่อยใส่หมู ทีเดียวก็เหนียวละ
เหนียวทันที
เหนียวทันทีเลย แล้วก็ค่อยใส่หมูใส่ไก่ ใส่หมูก่อน หมู เราไปหมักเอาไว้อย่างที่เมื่อกี้บอกอ่ะ เมื่อกี้บอกเลยใช่ไหมใส่แป้ง เพื่อให้มันนุ่มไม่งั้น หมูมันจะเหนียว แต่บางคนก็ไปใส่เขาเรียกว่า ไอ้ ยาที่ให้มันนุ่มแต่ของเราไม่ได้ใส่ ของเราใช้แป้งแทนแล้วก็เอาเนื้อสัน สันนอก แล้วก็เอาเอ็นมันออกนะ เอ็นมันออก นี่ก็เอาไก่ใส่ด้วย เอาไก่ใส่ แล้วให้มันเดือดสักเดี๋ยวหนึ่งก็ถือว่าเสร็จแล้ว ขั้นตอนก็เสร็จ ก็มีแค่นี้ง่ายๆจริงๆแล้วง่ายๆ แล้วใครจะกินก็ ค่อยเอาก๋วยเตี๋ยวใส่จาน แล้วก็ราดด้วยเอาผักใส่ต้องการผักอะไรก็ใส่ผักอย่างนั้นใส่เสร็จแล้วก็มาราดน้ำ ราด ไอ้หมูที่นี่ มันก็จะดูสดแต่ถ้าเราเอาผักลงไปต้มในนี้ มันก็จะ ไม่สด มันจะเหลืองๆ มันจะออกสีไม่สวย นี่พอมันเดือดก็ถือว่าสุกแล้ว ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อย นี่เดือดแล้วถือว่าเสร็จแล้วล่ะ ขั้นตอนก็มีแค่นี้อย่างนี้ก็พร้อมกินอย่างถ้าที่เขาขายก็พร้อมขาย
อืม
ทีนี้ถึงตอนที่เราจะกินแล้วเราก็เอาก๋วยเตี๋ยวในใส่ที่เราผัดมากี้นี่นะ เนี่ย มันก็จะหอมอย่างนี้ก็หอมแล้ว
อืมหอม
ได้กินอย่างนี้ก็หอมแล้วคือยังไม่ทันกินก็หอมแล้วล่ะ
อืม
อันนี้แน่นอน เพราะทำตำรานี่ แล้วถ้าเราชอบอย่างไหนใส่อย่างนั้นอย่างไหนไม่กินก็ไม่ต้องใส่นี่ก็ข้าวโพดฝัก ใส่ข้าวโพด แล้วก็แครอท แล้วก็ผัก กะหล่ำปี แล้วก็ข้าวโพด และข้าวโพดเล็ก ทีนี้แล้วก็ไปราด น้ำซุป ราดน้ำซุป คือเราก็เอาหมูใส่ลงไปก่อน
ชิ้นบันเริ่ม คนถ่ายน้ำลายไหล
<laughs> นี่ก็
ควันร้อน
นี่เอาไก่ลงมาสักชิ้นหนึ่ง นี่ก็เสร็จแล้ว อย่างนี้นี่ใครจะไปเติมไอ้ จะว่าอะไรน้ำส้มสายชูหรือจะไม่เติมหรือจะใส่พริกไทยนะได้แต่เรามีใส่พริกไทยนิดหน่อยแล้วบางคนก็ใส่พริกไทยนิดหน่อย อย่างนี้ก็พอไม่เอาเยอะ นี่ก็แบบนี้เสร็จขั้นตอนการทำ
เรียบร้อย
ใคร ไม่รู้จริงๆก็อยากจะรู้ ก็โทรมาถามได้